はい、いらっしゃいいらっしゃい。はい、一玉たったの100円、持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและชีวิตเกษตรกรไทยให้มั่นคงยั่งยืน ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมโรงแรม Holiday Inn and Suites แหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ร้อยตำรวจเอกธนาบดีธูปเทียนรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดการสร้างความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของประชาชน Public Hearing ครั้งที่ 2 โครงการศึกษาและวิเคราะห์โครงการตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 ท่าเทียบเรือ B1 B2 B3 B4 B5 และ A5 ท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีตัวแทนภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง ผู้นำชุมชน กลุ่มประมงชุมชนรอบท่าเรือร่วมการประชุมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากสัญญาเช่าโครงการให้เอกชนร่วมลงทุน บริหารและประกอบการของท่าเรือแหลมฉบัง ประกอบด้วยท่าเทียบเรือ B1 B2 B3 B4 B5 และ A5 ใกล้จะสิ้นสุดสัญญา ซึ่งตามข้อกำหนดในพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พุทธศักราช 2562 จำเป็นต้องศึกษาแนวทางการดำเนินโครงการที่ให้เอกชนร่วมลงทุน บริหารและประกอบการ เพื่อให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของท่าเรือแหลมฉบัง การท่าเรือแห่งประเทศไทย แผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคม และยุทธศาสตร์ของประเทศ รวมทั้งสอดคล้องกับพลวัตการเปลี่ยนแปลงของการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ ท่าเรือแหลมฉบัง การท่าเรือแห่งประเทศไทย จึงได้ว่าจ้างกลุ่มที่ปรึกษา CIFG Consortium ดำเนินการศึกษาทบทวน ความเหมาะสมด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงินและสิ่งแวดล้อม โดยได้จัดประชุมการสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของประชาชน Public Hearing ครั้งที่ 1 ไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อให้ข้อมูลพื้นฐาน รูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน สถานะความพร้อม ความเสี่ยงของโครงการ และความพร้อมของหน่วยงานของรัฐ ซึ่งกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาได้รับข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาโครงการเป็นอย่างดี และวันนี้จึงได้มีการนำผลการศึกษา ความเป็นไปได้ด้านพาณิชย์ ด้านการเงิน ด้านวิศวกรรมและเทคนิค ด้านกฎหมาย ด้านเทคโนโลยี ด้านสิ่งแวดล้อม และข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่างๆ มานำเสนอ พร้อมรับฟังข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะที่มีต่อการดำเนินโครงการ เพื่อจะได้นำไปแก้ไข และประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ตรงกับความต้องการมากที่สุด
จัดประชุม Public Hearing เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 ครั้งแรกเมื่อ 30 มีนา 2565 นะครับ ก็เป็นการรับฟังความเห็นของภาคประชาชนในส่วนที่ได้รับผลกระทบ ในการ ก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังทั้งเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 และในกรณีที่การมีการต่อสัญญา ที่เตรียมการต่อสัญญาตามพรบร่วมทุนปี 62 ก็เป็นข้อกำหนดในพระราชบัญญัติที่ เราจะต้องทำครับ
เราจะต้องทำอย่างนี้อีกกี่ครั้งอะคะ
ครั้งนี้ของ Public Hearing เป็นครั้งที่ 2 ก็คือครบแล้ว แต่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสรุปผลทั้งหมดที่ของการศึกษาว่า เราจะเลือกรูปแบบไหนของการ รวมท่าหรือว่าแยกท่าของ โครงการ ร่วมลงทุน B1 B2 B3 B4 และ A5
ค่ะค่ะแล้วเสียงสะท้อนของชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาเข้าใจหรือว่าเขารับรู้ในโครงการตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับที่ผ่านมาก็จะพูดถึงตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มท่าเรือแหลมฉบังมาเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันยังไม่ เขาเรียกไม่แออัดหรือว่าไม่หนาแน่นเหมือนปัจจุบัน นี่พอสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไป พระราชบัญญัติที่กำหนดขึ้นเนี่ยก็เพื่อให้ โครงการของรัฐเนี่ย กับภาคประชาชนอยู่ร่วมกันได้ โดยได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็เลยณกฎหมายปัจจุบันพรบปัจจุบันเนี่ย ต้องการให้ทำตรงนี้เพื่อให้โครงการสำเร็จทั้งผู้ทำเองแล้วก็ภาคประชาชนได้รับประโยชน์ครับ
สิ่งสุดท้ายที่อยากฝากกับทางชาวบ้านหรือว่าฝากกับคนที่ติดตามในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในเฟสที่3เนี่ย
คือเราก็เข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยเกรงว่าผลกระทบจะส่งผลในทางไม่ดีกับเขา เราก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เรารัฐเนี่ยพยายามหรือการท่าเรือเนี่ยทำดีที่สุดเพื่อที่จะ ให้การท่าเรืออยู่ได้ รัฐอยู่ได้ ประชาชนอยู่ได้ ก็เชื่อมั่นว่า เราถ้าเราพัฒนาแล้วเราจะ เจริญเติบโตไปด้วยกันมีความก้าวหน้าไปด้วยกันไม่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังครับผม